พระตถาคตเจ้า เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ แม้ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น คือวิญญาณ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก อันหนึ่งคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมาก มีการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน นี้เป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเทศนาแก่พุทธบริษัททั้งหลาย หลังจากที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้ว ในตอนนี้ก็มาถึงการเดินทางครั้งสุดท้าย ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า คราวครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงประทับอยู่ที่ ภูเขาคิชกูฏใกล้กรุงราชคฤห์ ซึ่งมีพระเจ้าอชาตศัตรู โอรสของพระเจ้าพิมพิสารครองแคว้นมคธ ทรงมีแผน ว่าจะโจมตีแคว้นวัชชี แต่ว่าแคว้นวัชชีนี่โจมตียาก นะเพราะว่าเขามีความสามัคคีกัน ก็เลย นะส่งวสการะพราหมณ์เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นะให้ เล่า ถึงเรื่องการที่พระเจ้าชาติศัตรูจะทรง ไปโจมตีแคว้นวัชชีนะถ้า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ว่าอย่างไร ให้วสการพราหมณ์กลับมาแจ้งเนื้อความนั้นแก่พระองค์ ก็เข้าไปเฝ้าและก็กราบทูลตามที่พระเจ้าชาติศัตรูทรงรับสั่งมา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นะแล้วก็มีพระอานนท์นั่งอยู่ใกล้ๆ พระองค์ทรงตรัสถามพระอานนท์ถึง ธรรมะ7ประการที่พวกวัชชีประพฤติกัน อันจะหวังความเจริญได้โดยส่วนเดียวไม่มีความเสื่อมเลย ธรรมะ7ประการของชาววัชชี ก็คือ 1. มันประชุมกันเนืองนิด 2. พร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำกิจของชาววัชชี 3. จะไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไว้ จะไม่ถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จะประพฤติปฏิบัติในวัชชีธรรมอันเป็นของเก่า 4. จะเคารพเชื่อฟังชาววัชชีผู้แก่ผู้เฒ่า 5. จะไม่ก้าวล่วงข่มเหงกุลสตรีและ กุลกุมารี 6. จะเคารพนับถือเจดีย์ของชาววัชชี ทั้งภายในและภายนอก ไม่ละเลยพลีกรรมอันเป็นธรรมที่เคยให้เคยทำ และก็ประการที่ 7 จะจัดการรักษาคุ้มครองอันเป็นธรรม ในพระอรหันต์ของชาววัชชี ตั้งใจว่าพระอรหันต์ที่ยังไม่มาขอให้มา ที่มาแล้วก็ขอให้ อยู่เป็นสุขครั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส วัชชีธรรม หรือว่าอปาริหานิยธรรม7ประการ วสกรพราหมณ์ ก็แสดงความคิดเห็นว่า ไม่ต้องปฏิบัติถึง7ข้อหรอกเพราะว่าปฏิบัติเพียงข้อเดียวก็ จะได้ประสบแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อมเลย พระเจ้าชาติศัตรูไม่ควรทำการรบกับชาววัชชี เว้นไว้แต่ใช้วิธียุและทำให้แตกกัน เมื่อกล่าวดังนั้นแล้ว วัสสกรพราหมณ์ก็กราบทูลว่าฆราวาสนี่มีกิจมากจำต้องกราบทูลลาไปก่อน เมื่อวัสสการพราหมณ์กลับไปแล้ว องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสให้ประชุม พระภิกษุในกรุงราชคฤห์และก็ทรงแสดงธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่เสื่อมของภิกษุ ต่อมาพระองค์ได้เสด็จไป สวนมะม่วง ไปเมืองนาลันทาปาตลิคาม ต่อไปยังโกติ คาม นาทิกาคาม และก็ได้ไปฉันภัตตาหารที่สวนมะม่วงของนางอัมพปาลี แล้วก็ทรงแสดงธรรมเรื่องศีลสมาธิปัญญาเสด็จต่อไปยังเวลุวคาม และก็เสด็จเข้าจำพรรษาณสถานที่นี้ ในพรรษาสุดท้าย แล้วก็ทรงเปรียบเทียบพระองค์ซึ่งทรง แก่เฒ่า มีพระชนมายุถึง80ปีว่าเหมือน เกวียนเก่าที่ซ่อมด้วยไม้ไผ่ ครั้งหนึ่งทรงเสด็จพักกลางวันณปาวาละเจดีย์ก็ทรงแสดง นิมิตแก่พระอานนท์ว่า ผู้ใดที่เจริญอิทธิบาทสี่อย่างดี ถ้าปรารถนามีอายุยืนก็อยู่ได้ถึงกับหนึ่งหรือเกินกับหนึ่งแต่ว่าพระอานนท์ คิดไม่ถึงก็เลย ไม่ได้กราบทูลอาราธนาให้ พระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ เมื่อพระอานนท์ออกจากที่เฝ้า มารจึงมาอาราธนาให้ปรินิพพาน พระองค์ก็ ทรงมีสติสัมปชัญญะ ปลงอายุสังขารณปาวาลเจดีว่าต่อไปนี้ อีก3 เดือนก็จะเสด็จปรินิพพาน ก็เกิด เหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหว พระอานนท์เห็นดังนั้นก็สงสัยก็เลยทูลถามว่าทำไมแผ่นดินถึงไหวก็ทรงแสดงเหตุให้เกิดแผ่นดินไหว8ประการ แล้วก็ทรงเล่าเรื่องที่พระองค์ทรงปลงอายุสังขารว่าพระองค์ได้ทรงแสดงนิมิตแก่พระอานนท์ที่กรุงราชคฤห์10 แห่งที่กรุงเวสาลี6 แห่งแต่พระอานนท์ก็ไม่ได้อาราธนาให้พระองค์ อยู่ต่อ บัดนี้พระองค์ทรงปลงอายุสังขารเสร็จแล้วพระอานนท์ กราบทูลให้พระองค์ทรงอยู่ต่อก็ตรัสว่าเป็นไปไม่ได้นะที่พระองค์จะทรงคืน ความตั้งพระทัยต่อไปพระองค์ก็เสด็จไปสู่ พันธคามหัตถิคาม อัมพคามชัมพุคามโภคนครตามลำดับแล้วก็เสด็จไปยัง กรุงปาวาณสถานที่นี้นายจุนทะบุตรช่างทองก็นิมนต์ให้ฉันที่บ้านของตนก็เสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุทรงฉัน สุกรมัทวะพระองค์ทรงให้ถวายอาหารอื่นแด่พระ สงฆ์เมื่อฉันแล้วก็ตรัส ให้นำสุกรมัทวะนั้นไปฝังเสีย ต่อมาพระองค์ก็ทรงประชวร ลงพระโลหิตมีเวทนากล้าแต่ก็ทรงมีสติสัมปชัญญะ อดกลั้นอาพาธ ไม่ทรงเดือดร้อน แล้วก็เสด็จไปสู่กรุงกุสินาราทรงแวะข้างทางนะพระอานนท์ก็ปูผ้าสังฆติสี่ชั้นถวาย นะแล้วก็รับสั่งให้พระอานนท์ไปตักน้ำครั้งแรกไปตักก็เห็นว่าน้ำขุ่นก็เลยไม่ตักมา กราบทูลให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จต่อไปอีกหน่อยไปยังกกุธานทีแต่ก็ตรัสซ้ำให้ไปตักมา อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็กลับได้น้ำใส ในตอนนั้นปุกุสะ มัลลบุตรก็เดินทางไปกรุงปาวา เข้าไปสนทนากับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ได้ ถวาย ผ้าเนื้อเกลี้ยง สีทอง คู่หนึ่งแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็ให้ถวายพระอานนท์อีกผืนหนึ่ง เมื่อปุกุสะไปแล้วพระอานนท์ก็นำผ้าผืนที่ตนได้รับไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็ชื่นชมว่าพระชวิวัน ของพระองค์ผ่องใสยิ่งนักพระองค์ก็ตรัสตอบว่า พระชวิวันของพระองค์ผ่องใสเป็นพิเศษ ในสองคราวด้วยกันก็คือในคืนที่จะตรัสรู้ และก็ในคืนที่จะปรินิพพาน รับสั่ง ให้พระอานนท์นี่บอกแก่นายจุนทะว่า อย่าได้เดือดร้อนใจว่าพระองค์ฉันอาหารของเขาแล้วอาพาธปรินิพพานให้ ชี้แจงว่าบิณฑบาตที่ถวายก่อนตรัสรู้ ที่นางสุชาดาถวายและก็ ก่อนปรินิพพานมีผลมากมีอานิสงส์มาก ทรงเสด็จเลียบฝั่ง ของแม่น้ำหิรัญยวดี ไปสู่ป่าสาละของมัลลกษัตริย์ใกล้กรุงกุสินารา ทรงให้ตั้งเตียงผินพระเศียรไปทางทิศอุดร ทรงบรรทมมีสติสัมปชัญญะ ชมเชยว่า การบูชาด้วยการประพฤติธรรมนี่เป็นการบูชาอย่างยอดเยี่ยม และทรงแสดงสังเวชนียสถาน 4แห่งคือที่ พระตถาคตประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักร และปรินิพพานแก่ภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาว่า เมื่อพุทธบริษัทสี่มีจิตเลื่อมใส ไปเยี่ยมสังเวชนียสถานเมื่อล่วงลับดับขันไปก็จะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แล้วก็ทรงตรัสวิธีปฏิบัติในสตรี ตามที่พระอานนท์ทูลถามก็ตรัสตอบว่าไม่ควรมองถ้าจำเป็นจะต้องมองก็ไม่ควรพูดด้วย ถ้าจำเป็นจะพูดด้วยก็ให้ตั้งสติ ให้ดี พระอานนท์ก็ทูลถามต่อไปว่า หลังจากพระองค์ปรินิพพานแล้วจะปฏิบัติอย่างไรกับพุทธสรีระ ก็ทรงแสดงวิธีปฏิบัติ ว่าให้ทำเช่นเดียวกับ สรีระของพระเจ้าจักรพรรดิพระอานนท์ก็ทูลถามว่าทำอย่างไรก็แสดงว่าให้ห่อด้วยผ้าใหม่ ห่อด้วยสำลีแล้วห่อด้วยผ้าใหม่แล้วห่อด้วยสำลีรวม500ชั้นใส่ในรางเหล็กที่เต็มด้วยน้ำมันปิดด้วยรางเหล็กทำจิตกาธานด้วยของหอม ทำการเผาแล้วก็ให้สร้างสถูปไว้ที่ทางสี่แพร่ง ในคืนนั้นพระอานนท์ไป ยืน จับสลักเพชร ที่ประตู ยืนร้องไห้ด้วยเสียใจว่าตนเองยังเป็นพระเสขะแต่ว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์จากปรินิพพานเสียแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เห็นพระอานนท์อยู่ในที่นั้นก็ เรียกให้เข้าเฝ้าตรัส ว่าเป็นธรรมดาว่าที่จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจจะปรารถนาในสิ่งที่มีความทรุดโทรมเป็นธรรมดามิให้ทรุดโทรมย่อมเป็นไปไม่ได้อานนท์ตั้งเมตตา ทางกายทางวาจาทางใจในพระองค์มาตลอด กาลนาน ได้ทำบุญไว้ มีความเพียรเถิดจะเป็นผู้สิ้นอาสวะโดยพลัน แล้วก็ทรงสรรเสริญพระอานนท์ว่า ภิกษุอุปถาก พระพุทธเจ้าทั้งในอดีตและในอนาคต ที่ทำได้อย่างดีเยี่ยมก็เพียงเท่ากับพระอานนท์นี้ เพราะว่าพระอานนท์นี้เป็นบัณฑิตรู้การ ที่ควรจะจัดให้ใครเข้าเฝ้าและก็เป็นที่พอใจ ของพุทธบริษัทในคืนนั้น สุภัททปริพาชกเข้ามาเฝ้า พระอานนท์เห็นว่าเป็นเวลาที่ไม่สมควรก็เลยห้ามแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสให้เข้าเฝ้าได้ แล้วก็ได้ แสดงธรรมโต้ตอบกับสุภัททะ สุภัททะก็ขอบวชและก็ได้ บรรลุพระอรหันต์ในไม่ช้านับเป็นสาวกองค์สุดท้ายที่ทันเห็นพระพุทธเจ้าทรงรับสั่งแก่พระอานนท์ว่าธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วจักเป็นศาสดาของท่านทั้งหลายเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว นี่ประการหนึ่ง ประการที่สองเมื่อเราล่วงลับไปแล้วภิกษุทั้งหลายไม่พึงเรียกกันด้วยคำว่าอาวุโส เช่นที่เรียกกันอยู่ในบัดนี้ แต่ให้เรียกภิกษุผู้ที่มีพรรษาอ่อนกว่า โดยชื่อโดยโคตรหรือว่า ด้วยคำว่าอาวุโส และให้เรียกภิกษุผู้ที่มีพรรษาแก่กว่าว่าพันเต หรือว่าอายสมาพันเตแปลว่าท่านผู้เจริญอายสมาแปลว่าท่านผู้มีอายุ ประการที่สามนะเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว เมื่อสงฆ์ปรารถนาก็จงถอนสิกขาบทเล็กน้อยเสียได้ ประการที่สี่เมื่อเราล่วงลับไปแล้วสงฆ์พึงลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะทรงเปิดโอกาสให้ภิกษุทั้งหลายว่าถ้าภิกษุ แม้รูปหนึ่ง มีความสงสัยเคลือบแคลงในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ ในมรรคหรือในข้อปฏิบัติก็ให้ถามจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนใจในภายหลังว่าพระศาสดาอยู่ต่อหน้าแต่ว่าเราไม่ได้ทูลถามแต่ก็ไม่มีใครทูลถามพระอานนท์ก็กราบทูลว่าเป็นเหตุอัศจรรย์ก็ตรัสตอบว่าที่ไม่มีใครทูลถามก็เพราะว่าภิกษุที่ประชุมกันอยู่ ถึง500รูปนี้ อย่างต่ำก็เป็นพระโสดาบัน และก็ทรงตรัส ปัจฉิมโอวาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เรา ขอเตือนท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ขอท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาท ให้ บริบูรณ์เถิด นี้เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของพระตถาคตและในคืนนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรง ปรินิพพานแผ่นดินไหวต่อมาก็ได้มีการจัดถวายพระเพลิง พระศพขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งไว้ให้ เคารพสักการะเป็นเวลา7 วัน และภายหลังก็มีพระมหากัสสปะ พร้อมด้วยภิกษุ มาถวายบังคมพระศพ เสร็จแล้วก็ มีไฟลุกโชนขึ้นเผาไหม้สรีระขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อถวายพระเพลิงแล้ว กษัตริย์และก็พราหมณ์จาก หลายแคว้นมาขอ พระสารีริกธาตุในตอนแรกเจ้ามัลละก็จะไม่ให้แต่ทนพราหมณ์เห็นว่าถ้าไม่ให้คงจะต้องเกิด สงครามขึ้นก็เลยพูดเกลี้ยกล่อมให้เจ้ามัลละและก็กษัตริย์ทั้งหลาย เห็นแก่ความสงบแล้วก็ได้แบ่ง พระสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้แก่เมืองต่างๆที่มาขอต่างก็นำไปทำเป็นพระสถูปบรรจุและก็ทำการฉลองใน นครของตน เรื่องราวของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ได้ ฝึกฝนตนเอง จน พบทางที่จะนำสัตว์ออกจากทุกข์ทรงประกอบประโยชน์เกื้อกูลแก่ ชาวโลก ไว้อย่างที่ มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถทำประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกได้เรื่องราวขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้